ก็โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามาดูช่อง NANTHEGAME นะครับนะวันนี้เราจะมา เล่นกิจกรรมเนาะ ใช่ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ก็วันนี้ผมอัดคลิปในวันที่ 30 นะครับนะก็ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษนะครับนะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่เปิดคลัง FreeFire นะครับนะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ให้เติมเงินด้วยนะครับนะตอนนี้ผมก็ได้ เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ครับผมก็ได้เติมมาแล้วนะ อันแรกนี่เหมือนจะเป็นกล่อง ที่กล่องตายนะครับนะแล้วก็อันที่สองนี่เหมือนจะเป็น ice wall นะครับนะก็ รับมาเลยเนาะ ของแมคลาเรนนะครับนะ ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเป็นทางด้านของ ice wall กับกล่องตายนะครับเราก็จะมาดูกิจกรรม เปิดคลังสินค้า FreeFire ก่อนนะก็ จะไม่เหมือนกันนะครับของจะออกไปทางแตกต่างกันนะครับนะ ก็ใครที่อยากซื้อก็มาซื้อกันได้ครับลดราคานะอยู่ได้ถึง7วันนู่นเลยนะครับนะ แล้วก็กิจกรรมที่ผมจะมาเล่นก็คือเป็นกิจกรรมนี้นะครับนะ อยู่ไหนวะเนี่ยเป็นกล่องนะครับนะ นี่อันนี้นี่นะครับ ที่เป้าหมายของผมก็คือชุดนี้นะฮะ เขาเรียกว่าไงเป็นชุดสายไฮไลท์นะครับแต่ผมก็ไม่ใช่นะผมแบบอัดตัวโป้งๆป้าๆอัดตัวอย่างเดียวนะครับนะโคแบบสุดยอดนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดนี้กันนะครับไม่รู้ว่าพันเพชรจะพอหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่พอก็ค่อยว่ากันนะครับนะก็ผมขออนุญาตซื้อก่อนนะครับนะ ซื้ออะไรดีอะ พอไหม ลดราคา เท่าไหร่ โอ้ลดราคามันนี้ไม่ดี ต้องลดราคาเยอะกว่านี้นี่ลดราคา110เรามีอยู่เท่าไหร่นะ1,700ใช่ไหม1,077ป่ะ ใช่ไหมเรามีอยู่1,077เนาะครับนะก็ซื้อไปเลย49กล่องเนาะ จัดเลยครับ นะ ก็เดี๋ยวเราจะ เอาไปเปิดใน ห้องแต่งตัวกันนะครับนะไปกันเลย เฮ้ยจะเสียงเบาทำไมเนี่ย นะครับนะ ไปครับไป มาดู กดผิดนี่มาดูใน นี่ครับกล่องอยู่ไหนนี่ไง เปิดไปเดิมไปก่อนละกันสักกล่อง ดู โอ้ได้หนึ่งอันเลยเงา เปิดไปเดิมสัก3กล่องเลยอะ โอ้ โหผมได้ชุดเก่าน้องๆเฮ้ยไม่อยากได้เลยอยากได้เป็นโทเค็น จะไปกลัวดีวะนี่จะไปกลัวเปิดไปเลยทีเดียวรวด ยังเหลือ40กล่องไว้ก่อน ขอเปิดแบบเล่นๆไว้ก่อนละกันนะเอาเฮ้ย โอเค เปิดไปเลย เป็นไงครับ ดูความเก่งกาจของผมดู เป็นไงอ่ะมีได้10อันนะ ไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่แล้ว เนี่ยใจไหม40อันรวดๆทีเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก ไป โอ้โห จะพอไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย อ้าวเฮ้ย เอาแล้วนะอย่าเกลือแบบนี้สิ ใจพี่มันไม่ดีเนาะ หมดไหม อ้าว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ผมได้ชุดมาด้วยครับท่านผู้ชม ก็ดูเอา เราได้โทเค็นมาเท่าไหร่ ดูสิ โอ้ ขาดอีกแค่2อันนี้ เดี๋ยวผมมานะครับผู้ชม เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปเติมเพชรมาเพิ่มอีก100นะฮะ ก็จะเอานะ เชื่อใจผมไหม อันเดียวก็ได้แล้ว โชว์ให้เด็กมันดู 2อันมา โอ้โหเหี้ย เกินไปนะครับท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้พูดคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ อันนี้แค่2อันแน่กูว่าละ เมื่อกี้ผมว่าแล้ว ขออภัยด้วยนะ เป็นไง ก็ดูเอา เนี่ย แลกเลยฮะ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่ามั้ง แลกเลย มึงกลัวอะไรวะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา แลกเลย นี่ครับ เป็นไง ผมบอกให้ใช้ใช่ไหม โอ้โห โหดแค่ไหนไง เป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวดีรอ เปิดไปเลย สวมใส่ เท่ปะล่ะ ก็ดูเอาเท่ขนาดไหนครับท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ก็ต้อง เอาไว้แค่นี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe อย่าไม่ใช่ กดตะไคร้นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลืมทา ทุกคนมาดูไอวอลเลยนะ ต้องหันมาดิ อู้ หันไปทางนู้นทำไมอ่ะ อยากจะให้เห็นไหม เอาหันมาแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นไอวอลที่เท่ แล้วก็ดูใหญ่นะครับนะ มีล้อด้วย ขับได้ปะเนี่ย ขับได้เปล่านะครับนะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็ สามารถจับจองกันได้นะครับนะ เดี๋ยว ทำไมอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันมีล้อวะเนี่ย ล้อหายไปไหนครึ่งนึงอะ สงสัย GM ลืมเอาเข้ามาแน่เลยนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกล่องตายเกิดกันเลยนะครับ ไป ก็นี่นะครับ เป็นสำหรับกล่องดวงใจหรือกล่องตายนั่นเองนะครับนะ ก็ไม่เลยนะ ก็ถือว่าสวยนะครับนะ เฮ้ย ใครเชิญเข้ามาเนี่ย อย่าเพิ่ง นะครับนะ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ลืมพามาดูกันนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตะไคร้ หรือกด Subscribe นั่นเองนะครับนะ ก็ เอาไว้เจอกันที่หน้าครับ บ๊ายบาย มุ่งสู่ 1,000 ซับไปด้วยกันนะครับ บาย